โค้ชวีคุณวีรศักดิ์ปานบำรุงครับ
ขยันเป็นเรื่องที่ดี แต่ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยครับ โค้ชวีวีรศักดิ์ปานบำรุงครับ อดีตหัวหน้าฝ่ายงาน ไอ ที Support ของธนาคารชื่อดังนะครับ หลายคนที่ยังเป็นพนักงานประจำอยู่นะครับ โค้ชวีเข้าใจครับ โดยเฉลี่ยเราก็จะมีเวลางานนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง โค้ชวีเริ่มงานนะครับ เหมือนทุกท่านเลย เข้างาน แปดโมงครึ่งครับ แต่ ห้าโมงไม่ใช่เวลาเริ่มงานของโค้ชวีครับ สี่ทุ่มถ้าระบบมีปัญหา โค้ชวีต้องเข้าออฟฟิศครับ เสาร์อาทิตย์ถ้ามีอัปเดตโปรแกรม โค้ชวีต้องเข้าไป support ครับ เรียกได้ว่าทำงานเกือบจะเจ็ดวันในทุกๆเดือนครับ มุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจครับ ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี ทุกคนคิดว่าโค้ชวีน่าจะรวยไหมครับ ความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ ไม่ใกล้เคียงด้วยซ้ำไป เงินเดือนที่รับเข้าสลิปครับ ไม่แตะครึ่งแสนนะครับ แต่โค้ชวีก็ยังทำอยู่ครับ ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า นี่มันใช่อาชีพในฝันของเราจริงๆหรือเปล่า มันใช่อาชีพที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปจริงๆหรือเปล่า กลับมามองครับ อาชีพที่มันจะเปลี่ยนชีวิตโค้ชวีไปได้ครับ ลองทำทุกอย่างครับ อะไรที่ทำให้ได้เงินครับ ในโลกออนไลน์ครับ eBay Amazon รับของจากจีนมาขาย ทุกอย่างโค้ชวีทำมาหมดแล้วครับ แม้กระทั่งแบรนด์สต็อก แต่นั่นก็ยังไม่ตอบโจทย์อยู่ดีครับ เหมือนจะสิ้นหวังครับ แต่ก็เห็นแสงไฟอุโมงค์ลิบๆ โค้ชวีได้มาเจอกับ The iCon ครับ เข้ามาครั้งแรกบนเวทีแบบนี้เลย ในงาน ไอ อี ครับ โค้ชวีเข้ามาอยู่หลังห้อง นั่งดูคนสำเร็จครับ คนแล้วคนเล่านะฮะที่อยู่บนเวทีนะครับ มาเล่ามาแชร์ความสำเร็จ ทุกคนคิดว่าความสำเร็จเป็นเรื่องสำคัญไหมครับ แล้วสำเร็จช้าหรือสำเร็จเร็วดีดีกว่ากันครับ วันนั้นโค้ชวียังไม่เข้าใจครับว่าสำเร็จเร็วหรือช้าอันไหนดีกว่ากันครับ โค้ชวีก็ทำครับ ทำอย่างตั้งใจครับ แต่ปีที่แล้วครับโค้ชวียังไม่มีผลลัพธ์มากพอครับ และปีที่แล้วเป็นปีที่ใครๆก็รู้ครับว่ามันมีวิกฤตโควิด ทุกคนกระทบหมดครับ โค้ชวีก็กระทบครับ ครอบครัวโค้ชวีก็กระทบครับ คุณแม่โค้ชวีครับ ติดโควิด เข้าโรงพยาบาลไปได้เพียงแค่สองวันครับ ท่านก็จากโค้ชวีไปครับ อย่างไม่มีวันกลับ โควิดเป็นโรคร้ายมากครับ ร้ายกระทั่ง ไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวครับ ให้โค้ชวีได้ลาแม่ ไม่มีสักครั้งเลยครับ ให้โค้ชวีได้กราบเท้าเป็นครั้งสุดท้าย วินาทีนั้นครับ โค้ชวีเข้าใจเลยครับว่า ทำไมเราต้องรีบสำเร็จครับ โค้ชวีสัญญา กับครอบครัวสัญญากับตัวเองครับว่าโค้ชวีจะไม่ล้อเล่นกับชีวิต ทำเต็มที่ครับ บอสบอกอะไรโค้ชทำครับ แม่ทีมบอกให้ไปไหนโค้ชไปครับโค้ชทำทุกอย่าง แล้วมันก็เป็นจริงครับ โค้ชมีรายได้หลักแสนต่อเดือนครับย้ำว่าหลักแสนต่อเดือนนะ มากกว่างานประจำที่โค้ชวีทำมาสิบห้าปีแบบไม่เห็นผล ลาออกจากงานประจำที่ทำมาแล้วมันไม่เห็นค่าแล้วมันไม่มีผลลัพธ์เลยครับสิบห้าปีโค้ชวีไม่เสียดายเวลาเลยครับที่ผ่านมา แต่โค้ชวี สัญญาครับว่าเวลาต่อจากนี้นะฮะโค้ชวีจะไม่ผิดเป็นครั้งที่สองครับ จะทำให้ครอบครัวที่มีอยู่เหลือของโค้ชวีเนี่ย สุขสบายครับ และนับจากวินาทีที่โค้ชวีลาออกครับ โค้ชวีทำงานอย่างมีความสุขครับ ทำงานที่รักครับ ทำไปด้วยอยู่กับครอบครัวไปด้วยครับ คุณพ่ออยากไปไหนครับไปครับ คุณพ่ออยากกินอะไรครับได้กินครับน้องชายอยากกินอะไรได้กินครับ โค้ชวีทำอย่างนี้มาครับ จนปัจจุบันครับเป็น Grand Dealer ครับ มีทีมงานภายใต้สายงานไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยคนครับ และโค้ชวี สัญญากับทุกคนที่ตามมาครับว่าโค้ชวีจะพาทุกคนไปสำเร็จครับ ท้ายที่สุดนี้ครับ ขอขอบคุณบิ๊กบอสพอครับ ที่สร้างระบบเดคอนดีๆแบบนี้ครับ ขอบคุณบอสโอมครับ ที่เป็นเหมือนพี่ชายครับ คอยให้คำปรึกษาคอยให้กำลังใจครับขอบคุณแม่ทีมครับ ที่คอย สนับสนุนครับ ขอบคุณทีมงานที่จับมือกันมาและไม่ทิ้งกันไปครับ ขอบคุณ โค้ชดาครับคนที่อยู่ข้างกายแม้ในยามวิกฤตครับ สุดท้ายนี้ครับโค้ชวีอยากจะฝาก เรื่องราวชีวิตของโค้ชวีครับ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ยังนั่งอยู่ในห้องนี้ครับและอยากจะประสบความสำเร็จครับ โค้ชวีทำได้และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนก็ทำได้ครับ